พอพานพอสำเภาฟอฟัน ข้อใดออกเสียงพยัญชนะเหมือนกันกาลงไปเลยค่ะ ไม่บอกเพื่อนค่ะ เก็บไว้ในใจแล้วก็กาลงไป ข้อต่อไปอุ้ยคุณครูเร็วจังเลยข้อนี้หนูยังอ่านไม่เสร็จเลย ปลายทางของครูบอกมา ทุกๆโรงเรียนพร้อมแล้ว แล้วต้นทางล่ะคะ อ้าวบางโรงเรียนบอกว่าวันนี้จะมีนิทานต่อไหมอยู่ที่นักเรียนของครูแล้วล่ะค่ะนักเรียนต้นทางนั่นเองว่า ไปได้หรือยังพร้อมหรือยังเอ่ย ไปข้อที่ ข้อที่ เก่งมากค่ะข้อที่สี่ ข้อที่สี่พยัญชนะไทยมีกี่ตัวเก็บไว้ในใจ พยัญชนะไทยมีกี่ตัวก็สี่สิบสองตัวขอสี่สิบสามตัวข้อสี่สิบสี่ตัว คุณครูถามทุกวันเลยแต่ผมก็ลืมฟังทุกวันเลยไม่ลืมฟังค่ะนักเรียนปลายทางบอกข้อนี้ง่ายมากเลย ง่ายมากแล้วกาหรือยัง กาหรือยังคะ ไปถึงข้อที่สี่แล้วคุณครูขอดูกลุ่มที่ สองดีกว่าคุณครูขอเดินไปดูกลุ่มที่สองหน่อยอ่าพร้อมทั้งนักเรียนปลายทางด้วยนะคะคุณครูไปแล้วนะกลุ่มที่สองคุณครูจะดูสิคะว่ากาครบสี่ข้อหรือยังโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เยี่ยมมากคุณครูไปดูกลุ่มที่หนึ่งต่อนิดนึง เยี่ยมมากเลยเอาละเก่งมากเก่งมาก ไหนคะ อ่าชี้ที่ข้อห้าไว้เลยลูก เอาเอาขึ้นมาค่ะเอาข้อนี้ยังไม่กาเลยลูกข้อที่สี่พยัญชนะไทยมีกี่ตัวกอไก่สี่สิบสองตัวขอไข่สี่สิบสามตัวคอควายสี่สิบสี่ตัวกาข้อไหนคะ คุณครูบอกให้กาที่ตัวพยัญชนะกอขอหรือคอค่ะ เลือกหนึ่งตัว เลือกหนึ่งตัว เออข้ออื่นถูกหมดเลยข้อนี้ไม่ใช่กาที่ข้อสี่ค่ะ กาที่ตัวไหนเออข้อนี้เลือกข้อไหนคะ ข้อนี้หนูจะเลือกข้อไหนกาได้หนึ่งข้อเท่านั้นหนูจะเลือกข้อกอหรือข้อขอคะ อ่าหนูก็ต้องกาที่ตัวพยัญชนะข้างหน้าข้อค่ะ อ่ากาลงไปหนูจะเลือกข้อไหน เร็วค่ะ กอขอหรือคอหนูจะเลือกข้อไหน หนูเลือกข้อไหนลูกบอกครูสิลูกชี้เร็วครับ อ้าวก็ต้องกาที่ตัวนี้ค่ะ ค่ะอ่าข้อนี้เหมือนกันข้อที่สี่กอขอหรือคอหนูจะเลือกตัวไหนข้อกอพยัญชนะไทยมีกี่ตัว